เราจะอยู่กับเขา แต่หัวใจของเราก็มีแต่เธอ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับพ่อเอกมันดื้อมันอ้วน เช้าวันนี้ ตอนนี้เวลา ตี 1:16 นาทีครับ เราจะออกเดินทางไป ผาหมอกมิวาย หลายคนกำลังนอนอยู่นะครับ แต่ผมกำลังไปตามฝัน เดี๋ยวไปสมทบกับพี่เก่งครับ มีผู้ร่วม เส้นทางวันนี้ก็คือพี่เก่ง พี่พัฒพงษ์แก้วกล้า จากร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับ ไปเจอพี่เก่งที่ สี่แยก ปั๊มปตท.วาปีนะครับ แล้วเราจะเดินทางกัน ไป ลุย ลุย
ตอนนี้เราอยู่บนถนนใหญ่แล้ว เส้น วาปีร้อยเอ็ดนะครับ บ้านเหล่ากระชาติแล้ว ออกมาได้ประมาณ 9 กิโลแล้ว ออกสายไปนิดนึง อีก กี่นาทีล่ะ อีก 18 นาที นัดกับพี่เก่งไว้ ทันไหม <laughs> ไปทำไม่เป็นไร พี่เก่งไม่ว่าหรอก ใช่ไหม <laughs> ไป ปัญหาตอนนี้รู้ไหมอะไร หัวใจ มัน ยังไม่ได้นอนเลย นอนไม่หลับ ตื่นเต้นจัด งานเข้าเลย heart rate สูง เลยต้องคุมก่อน ไม่ให้เกินไปเยอะ ก็เลย ยังทำความเร็วไม่ได้ ให้ร่างกายปรับตัวก่อน โซน ให้อยู่โซน2โซน3ไปก่อน อ่ะ ไงค่อยว่ากัน เริ่มต้นเลย10 โล หัวใจยังขึ้นไปขนาดนี้นะ <laughs> สู้อยู่แล้ว เกียร์ที่ไหน ต้องบอกกลัวดิ กลัวที่ไหน ไม่ เราสะกดไม่เป็น สะกดไปที่ไหนล่ะ คำว่ากลัว <laughs> ไป ลุย ไหนเนาะพี่เก่ง ใจคอไม่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ ผมว่าเฮ้ย
เอาแล้วเอกมาเล่นกูแล้ว
มีตื่นหัว ไป
โอ้โห นี่เฟรมใหม่ด้วย ตายตาย
มา
ตายตาย
เข้าน้ำอะไรก็เอา
ไม่ครับ
ถาม
พี่เก่งผมต้องสารภาพ
ว่า
ผมไม่นอนเลย
จริงสิ
จริง heart rate นี่ขึ้นปี๊ดเลย ขึ้นคล่อมรถปุ๊บ120แล้ว ก็เลยไม่ได้ปั่นเร็วมากครับไม่ให้หัวใจมันไปมากกว่านี้
เฮ้ย อ่า
ให้มันได้ฟื้นตัวก่อน
เอา ก็ ไปเรื่อยๆเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยว โอ้นี่ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับพ่อเอกบุญดื้ออ้วนและคุณพิพัฒน์ พงษ์แก้วกล้า <laughs> วันนี้ไปไหนกันครับพี่
ไปเจดี
ใจดีชัยมงคล
ใช่
ผาหมอกไม่วายครับขณะนี้เวลาบอกเวลาเขาหน่อยสิ
ตีสอง
ตี 2เป๊ะเลยตี 2กับ1 นาที เราสองคนกำลังหลายคนกำลังนอนหลับอยู่นะครับแต่เรากำลังไปทำตามฝันนี่เป็นไงคมไหม
ตายตาย
คมไหม คมไหม
คม ตาย
เราจะไปเจอแสงแรกที่ผาหมอกไม่วายครับดูดิเราสองคนจะทำได้ไหมไปครับลุย
Fighting
Fighting พี่ผมบอกนะ ถ้ายิงนะถ้ายิงหรือว่าไปแรงมากนะผมหนีกลับบ้านเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนเราได้หัวลากชั้นดีเลยครับ
อ๋อ
ไปพี่เขาอยาก endurance เราก็อยากไป เราขอติดพี่เขาไปไปลุย
Fighting
Fighting Fighting ทำไม
Fighting
Fighting ลุย นะครับเห็นไหมเพื่อความปลอดภัย เรามีสายเรียบร้อยนี่มีมาฝากให้พี่เก่งด้วย
โอ้ขอบคุณมากๆครับ
นี่ครับเพื่อความปลอดภัยของเราเพราะเรายังมีลูกมีเมียมีครอบครัวที่ต้องดูแลเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ขอบคุณมากครับ
ไป
พร้อมโดด
พร้อมโดด อะไร <laughs> ไปลุย ไปครับ ลุย ครับผม ไปเราออกไปพักที่เก่งบอก เรามีหน้าที่ตาม ตอนนี้ถึง ราชภัฏร้อยเอ็ดแล้วครับ เขตของเสลภูมิ จุดพักแรกครับ พี่เก่งพาพักแล้วปตท.พลทองครับ ตี 4:09 เพิ่มพลังกันเนี่ย พี่เก่งเลี้ยงแล้ว เมื่อกี้กี่โลนะ ประมาณ50 โลเนาะมาเนี่ย เอกวัตรนำอยู่5 โล <laughs> เอาเปรียบมาก เอาเปรียบพี่เก่งมาก โอ้โห พี่ก็กดไม่พักเลย เนินนี้ โอ้โห ไม่สนใจเลย นิ่งเหลือเกิน
เดี๋ยวขากลับ ขากลับ ขากลับนี่เหงา
เหงา
เหงา
แดด เปรี้ยงๆเลยอะ ไม่ปานีแน่นอน ตอนนี้ก็หน้าใสไปก่อน ใช่ไหม หน้าใสไปก่อน มา สักพักหนึ่ง เดี๋ยวลุยต่อ เจอกันครับ นู่นเลย อีกทีนึงก็ กิโลครับพี่ 60 โล ถึงไหม 50 โล
อ่ะ
ครึ่งหนึ่งแหละ อีก 50 โล ก็เราก็ถึง หนองพอก ผาหมอกมีวาย ก็เลยไปอีกหน่อยนึง ประมาณนั้น เราจะไปเอาแสงแรก ของวันที่ผาหมอกมีวาย คราวนี้ก็แหละบันเทิงแน่นอน เนินตลอด และขึ้นเขาอีก ก็ปล่อยไป เร็วเราไม่ตาม ช้า ถ้าช้าเราไม่รอ พี่เขาไม่ต้องรอเรา <laughs> เพราะเราตามไม่ทันอยู่แล้ว โอเค แล้วเจอกันครับ ไปครับ ออกเดินทางต่อ ผ่านมาแล้ว 68 กิโล โพนทองนะครับ ปตท.โพนทอง คราวนี้ไปหนองพอกครับ อีกประมาณ 50 กิโล ลุย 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 ถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ย ขึ้นเขา แล้ว ผาหมอกไม่ไหว ตาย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  ไม่ไหวเลย หมดแรง หมดแรง เก่งนอนไป2ตื่นแล้ว ไม่จริงอ่ะ โอ้
ถึงผาหมอกอะ
ถึงแล้วผาหมอกเนี่ยเพิ่งมาถึง 7 โมง เป๊ะเลย7 โมงแล้วก็โทรมารายงานคุณเมีย <sighs> หมดแรง
หมดแรง
ดู โอ้โหเป็นไง ฮะ
ฮะ
หมดแรง
เอาหมดแรงก็พักก่อนค่อยมา
โอเค โอเคครับผม
อืมอืม
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืมแดดมันร้อนขากลับก็ไม่ต้องรีบมาก
โอเคโอเคถึงเราจะอยู่กับเขาแต่หัวใจของเราก็มีแต่เธอ <laughs> ยังมีหน้ามาเล่นอีก โอเค
อืม
<laughs> พี่เก่ง
ครับ
นอนไป3 รอบแล้วครับ
ว่า
ดูกามิน
<laughs>
FC กามิน
ลุ้นแม่ทัพเอาใจช่วยแม่ทัพ
โอ้ ยอมเลย ตาย เจอเนินเจอ เขาแบบนี้ตายแน่ๆเลย
ต้องมาบ่อยๆ จะได้แข็งแรง
ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว ถ้าได้นอนอ่ะนอนอ่ะ ได้อยู่อันนี้ไม่ได้นอน
โอ้ไม่มันหงายการ์ดอันนี้ได้ไง มาหงายการ์ดไม่ได้นอน ตาย โอ้พี่เก่งก็ลากมา กิโลเนี่ย ร้อย เกือบ120 โลเลย120 โล <sighs> ไป พักก่อน เดี๋ยวนั่งพักก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงกลับ มาได้ครึ่งทางแล้ว
เออครึ่งทางแล้วนี่หว่า
โอเคครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้วนี่หว่า
นี่มาถึงนี่ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วนะเรามาได้ครึ่งทางเราต้องกลับบ้านเอาชีวิตกลับบ้านให้ปลอดภัย
มาครึ่งทาง
ไปเอาใจสู้เอาใจช่วยเราสองคนด้วยครับ
เข้าใจด้วย
ไป
Fighting
Fighting เมื่อกี้ 11% น่าจะชันสุดแล้วมั้งครับ ของเส้นทางที่มาเนี่ย ไม่ได้ดูเลยแต่เปอร์เซ็นต์ อ๋อ แต่มันสอนอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะ ชีวิตคนเราก็เป็นอย่างทางนี่แหละครับ มันมีขึ้น แล้วมันก็มีลง มันไม่ลงไปสักทีเดียวหรอก ยิ่งเราลงลึกไปเท่าไหร่ เราก็จะขึ้น สูงขึ้นเท่านั้น รถเขาเป็นแสนเป็นผมไปวางกับพื้นตายเลย ไปยังไปยัง เห็นไหม ชีวิตมันต้องมีการเรียนรู้ <laughs> เดี๋ยวช่วยไปเก่งป่ายางหน่อย
ไปรอบราชภัฏ พอราชภัฏปุ๊บก็70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วสบายแล้ว
ก๋วยจั๊บยวนครับ เพิ่มไข่ด้วย โดบหน้าดู เอา ถึงทวัดบุรีแล้วครับ 5:48 น. 197 กิโล สวัสดีครับ เที่ยง 38 นาที ตอนนี้200อะไรวะ
204
210 กว่าโลแล้วของผมอะ
มีประมาณ109 109ไปปลาย
เกือบ220 โลแล้วเราถึง101แล้ว ถึงปั๊มปตท.ประตูชัย ใช่ไหมครับ
เอ้ยไม่ใช่พอธีรธดา
ปตท.ธีระธาดาโอเค ก็ มันรู้สึกใจหายนะ เดี๋ยวเราก็ต้องได้จากกันแล้ว
เฮ้ย เชี่ยกลับบ้าน ไม่จากกันแยกย้ายกันกลับบ้าน
อ๋อ แยกย้ายกลับบ้านเฉยๆ
เออ
แล้วเจอกันทริปหน้า
อ่ะ
ไหม
เจอมี
มีไหม แน่นะ
หลังฝน
หลังฝนตก
เออฝนหลังฤดูฝน
หลังฤดูฝนและเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
วันนี้ก็สนุกมากนะครับ ก็พี่เก่ง เอาเปรียบนิดหน่อย ศีลไม่เท่ากัน ก็ ผม240พี่เก่งก็200ก็
ต้น
ความจริงต้องไปส่งผมนะ
<laughs>
ความจริงพี่เก่งต้องไปส่งผมนะส่งสีสมเด็จ
ไม่เอา ไม่พี่ขอถือแค่ศีลสี่พอแล้วไม่เอาศีลห้า
แล้วก็กลับ มานี่จะพอดีเป๊ะเลย240ศีลเท่ากันเป๊ะ
<laughs> ศีลสี่ข้อพอแล้ว
โอเค ก็ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันทริปหน้าดีกว่าทริปนี้ก็คงแค่นี้ก่อน ก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วกลับบ้านกัน ครับผมไปทำภารกิจของตัวเอง ไปทำหน้าที่กับครอบครัว แล้ว กลับมาเจอกันอีก ครับ ผมจะซ้อมให้เยอะกว่านี้ ขอบคุณพี่เก่งครับลากทั้งไปทั้งกลับ ดูแลน้องอย่างดีเลย น้องก็เกเรเป็นเด็กดื้อ อะไรนะ อะไรหมกไม่พอ แถมบอกเขาอีกกำหนดอีกห้ามเกิน30เอ้ย พี่ก็ใจดีนะโอ้โหปกติเขาปั่น40วันนี้เขาลดตัวมาปั่นกับน้อง โอเคครับ ก็มีความสุขสนุกสนานเฮฮามีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย
อันยอง
อย่าลืม กดติดตามนี่พี่
ฮะ
พิพัฒน์พงษ์แก้วกล้าครับ
อ้าว
นี่จากทีม 101นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย
และผม พ่อเอกมันดื้อมันอ้วนอย่าลืมนะครับ
อันยอง
อันยองโอเค นี่ OFC กามิน
<laughs>
ไปละบ๊ายบาย
เขินด้วย
เจอกันครับ